สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะครับ เราจะมาลองแกะกล่องแนวคิดพื้นฐานเลย เกี่ยวกับโลกของธุรกิจแล้วก็ความเป็นผู้ประกอบการ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเอกสารประกอบการเรียนวิชาเอ่อความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับธุรกิจ จี อี หนึ่งสามแปด นะครับ เป้าหมายเราก็ง่ายๆครับ คืออยากจะสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญที่มันน่าสนใจ ออกมาให้เข้าใจง่าย ๆ ไม่ว่าใครที่แบบเอ่อแค่อยากรู้ว่าธุรกิจทำงานยังไง หรืออาจจะกำลังคิดๆอยู่ว่าอยากลองทำธุรกิจของตัวเอง เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ค่ะ จริงๆ การเข้าใจเรื่องธุรกิจเนี่ยมันสำคัญกับทุกคนเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าต้องเป็นเจ้าของกิจการเท่านั้น เพราะว่าเราทุกคนก็อยู่ในระบบเศรษฐกิจนี้เนาะการรู้ว่าอะไรขับเคลื่อนธุรกิจ หรือต้องมี mindset แบบไหน ทัศนคติยังไงถึงจะเอ่อไปได้ดีในโลกธุรกิจ มันก็เป็นประโยชน์มากๆค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันตั้งแต่พื้นฐานเลย ไปจนถึงเรื่องสำคัญสำคัญเลยค่ะ
ครับผม งั้นเริ่มจากคำถามเบสิกสุดๆ เลยนะครับ ธุรกิจเนี่ยมันมันคืออะไรกันแน่ครับ ในเอกสารเขาบอกว่ามันคือกระบวนการผลิตจัดจำหน่าย หรือให้บริการเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค แล้วก็มีกำไรเป็นผลตอบแทน ฟังดูก็ตรงไปตรงมาดีนะครับ แต่ในเอกสารมีการพูดถึง needs กับ wants ด้วย ตรงเนี้ยน่าสนใจมันต่างกันยังไงครับในมุมของธุรกิจ
อ๋อ ค่ะ จุดนี้สำคัญนะคะ needs เนี่ยคือความจำเป็นพื้นฐานเลย ปัจจัย สี่ อาหารที่อยู่เครื่องนุ่งห่มยาอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
ส่วน want ก็คือความต้องการที่มันมันนอกเหนือจากนั้นไปอีก อยากได้รถหรู อยากดื่มกาแฟแบรนด์ดังอะไรทำนองนั้น ซึ่งธุรกิจที่ดีเนี่ยต้องเข้าใจทั้งสองอย่างเลยนะคะ แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าตัวเองกำลังตอบสนองอะไรอยู่ แต่แต่เอกสารก็ชี้ให้เห็นนะคะว่าเป้าหมายธุรกิจจริง ๆ มันไปไกลกว่าแค่เรื่องกำไรหรือ profit นะคะ
เอ้าเหรอครับ หมายความว่ายังไง ปกติเราก็จะคิดว่าธุรกิจก็ต้องกำไรสูงสุดสิครับ
คือกำไรน่ะสำคัญแน่นอนค่ะ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้แต่แต่มันไม่ใช่ทั้งหมด เอกสารเขาเน้นเลยว่าเป้าหมายอื่น ๆ ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย อย่างเช่นความมั่นคง stability นะคะ คือทำยังไงให้ธุรกิจอยู่รอดได้ยาวๆ
อือฮึ
แล้วก็มีการเติบโต growth การขยายกิจการไปเรื่อยๆ และที่สำคัญมากในยุคนี้เลยที่มองข้ามไม่ได้ก็คือความรับผิดชอบต่อสังคม หรือ social responsibility ค่ะ
อ๋อครับ
ประเด็นคือเป้าหมายพวกนี้มันไม่ได้แยกขาดจากกันนะคะ มันมักจะเชื่อมโยงกันส่งเสริมกัน อย่างการทำธุรกิจแบบรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ย มันก็อาจจะสร้างความมั่นคง สร้างโอกาสเติบโตในระยะยาวได้เหมือนกัน มันเลยทำให้ธุรกิจเป็นนกลไกที่แบบว่าค่อนข้างซับซ้อน แต่ก็สำคัญมากๆต่อทั้งเศรษฐกิจแล้วก็สังคมเลยค่ะ
อืม พอเห็นภาพรวมแล้วครับ และทีนี้การจะสร้างธุรกิจขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย มันต้องใช้อะไรบ้างครับ เอกสารพูดถึงปัจจัยสำคัญ สี่ อย่าง ที่เขาเรียกกันว่า โฟร์ เอ็ม อันนี้มันเหมือนเป็นสูตรสำเร็จเบื้องต้นเลยหรือเปล่าครับ
เรียกว่าเป็นเสาหลัก สี่ ต้นที่ขาดไม่ได้ น่าจะเหมาะกว่านะคะ สี่ เอ็ม เนี่ยก็ประกอบด้วย อย่างแรกเลย man คือคน อันนี้คือหัวใจเลยค่ะ ตั้งแต่ผู้บริหารที่วางวิสัยทัศน์กำหนดทิศทาง ไปจนถึงทีมงานระดับปฏิบัติการที่เป็นคนลงมือทำจริง ๆ เอกสารเขาเน้นเลยนะคะว่า คุณภาพของคนเนี่ยตั้งแต่ทักษะความสามารถ ไปจนถึงทัศนคติ มีผลอย่างมากต่อความสำเร็จของธุรกิจค่ะ
ครับสำคัญจริง ๆ เรื่องคน
ใช่ค่ะ สอง คือ money เงินทุนหรือ capital อันนี้ก็เหมือนเส้นเลือดเลยที่หล่อเลี้ยงธุรกิจ มีทั้งเงินทุนหมุนเวียนที่ใช้จ่ายประจำวัน กับเงินลงทุนก้อนใหญ่ ๆสำหรับซื้อเครื่องจักรหรือขยายกิจการ แหล่งที่มาก็หลากหลายนะคะ อาจจะทุนส่วนตัว เงินกู้จากธนาคาร หรือสมัยนี้ก็มีนักลงทุนอย่างพวก venture capital หรือ angel investor เข้ามาด้วย
อ๋อ ครับครับ พวก วี ซี นี่เห็นพูดถึงกันบ่อย
ค่ะ เดี๋ยวเราอาจจะขยายความตรงนี้ที่หลังได้นะคะ แล้วอีก สองเอ็ม ล่ะครับ
อีก สองเอ็ม มีอะไรบ้างครับ
สาม คือ materials วัตถุดิบหรืออุปกรณ์ ถ้าเป็นโรงงานก็ชัดเจนคือวัตถุดิบที่ใช้ผลิต แต่ในความหมายกว้างๆ เนี่ย มันรวมถึงทุกอย่างเลยนะคะ ที่ใช้ในการสร้างสินค้าหรือบริการ เช่น เครื่องจักร เทคโนโลยี ซอฟต์แวร์ หรือแม้แต่ทำเลที่ตั้งร้านค้าเนี่ย
อ๋อ ทำเลก็ถือเป็น material ด้วย
ใช่ค่ะ ทำเลดีๆ เนี่ยถือเป็น material ที่สำคัญมาก ๆ เลย และสุดท้ายอันที่ สี่ ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดในแง่ของการบูรณาการทุกอย่างเข้าด้วยกัน ก็คือ management การบริหารจัดการค่ะ
อือฮึครับ
อันเนี้ยคือกระบวนการที่เอา สามเอ็ม แรกทั้งคน เงินของเนี่ยมาใช้ให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ให้มัน work สุดๆ ผ่านการวางแผน planning การจัดองค์กร organizing การนำหรือ leading และการควบคุม controlling เอกสารเขาย้ำนะคะว่า management ไม่ใช่แค่เรื่องของผู้บริหารระดับสูงนะ แต่เป็นกระบวนการที่ต้องเกิดขึ้นในทุกระดับเลย เพื่อให้แน่ใจว่าทรัพยากรทั้งหมดเนี่ยถูกใช้อย่างคุ้มค่า แล้วก็ตรงตามเป้าหมายที่วางไว้
เข้าใจเลยครับ มันคือการเล่นแร่แปรธาตุจริง ๆ เอาคนเงินของมาผสมกัน ผ่านการจัดการที่ดีนี่เอง แต่ทีนี้มีครบ สี่เอ็ม แล้วธุรกิจก็ยังไม่ได้ลอยอยู่เฉยๆ ใช่ไหมครับ มันต้องเจอสภาพแวดล้อมภายนอกด้วย เอกสารแบ่งเป็นภายในกับภายนอก อันนี้น่าสนใจมากครับ มันต่างกันยังไง
ใช่เลยค่ะ การเข้าใจเรื่องสภาพแวดล้อมทางธุรกิจหรือ business environment เนี่ยสำคัญมาก ๆ เลยนะ ในการวางกลยุทธ์ เอกสารเขาแบ่งง่าย ๆ ค่ะ คือสภาพแวดล้อมภายใน internal environment อันนี้คือสิ่งที่เราเราพอจะควบคุมหรือปรับเปลี่ยนได้ อย่างเช่น วิสัยทัศน์ พันธกิจขององค์กร โครงสร้างการทำงาน วัฒนธรรมองค์กร หรือแม้แต่ความรู้ความสามารถของพนักงานเราเอง พวกนี้คือสิ่งที่เราสร้างและจัดการได้ในระดับหนึ่ง
อือฮึ
แต่ที่ท้าทายกว่า คือสภาพแวดล้อมภายนอก external environment อันเนี้ยเราควบคุมไม่ได้เลยค่ะ แต่ส่งผลกระทบกับเราเต็มๆ เราทำได้แค่ปรับตัวตามให้ทันเท่านั้นเอง
มีอะไรบ้างครับตัวอย่าง
อย่างการเมืองกฎหมายใหม่ ๆ ที่ออกมา หรือแม้แต่เทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนโลกเร็วมาก แล้วก็กระแสสังคมค่านิยมต่างๆ พวกนี้กระทบหมดเลยค่ะ
โห ฟังดูเหมือนเราขับเรือที่เป็นธุรกิจของเรา ต้องดูทั้งเครื่องยนต์ภายใน แล้วก็ต้องดูสภาพอากาศคลื่นลมภายนอกตลอดเวลาเลยนะครับ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ ความสามารถในการอ่านลมฟ้าอากาศภายนอก แล้วก็รีบปรับหางเสือ หรือปรับภายในองค์กรเราให้ทันเนี่ย เนี่ยแหละค่ะคือหัวใจของการอยู่รอดแล้วก็เติบโตในระยะยาว ที่เอกสารเขาเน้นย้ำมาก ๆ
ครับผม พอเข้าใจโครงสร้างกับสภาพแวดล้อมแล้ว ทีนี้มาถึงตัวละครเอกเลย ที่เป็นคนขับเคลื่อนเรื่องนี้ ผู้ประกอบการหรือ entrepreneur เอกสารนิยามไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า เป็นคนที่สร้างธุรกิจใหม่ขึ้นมา เผชิญกับความเสี่ยง ความไม่แน่นอน เพื่อเพื่อกำไรและการเติบโต
ใช่ค่ะ แล้วจากตัวบุคคลเนี่ยก็ขยายไปสู่แนวคิดเรื่องความเป็นผู้ประกอบการหรือ entrepreneurship ซึ่งมันไม่ใช่แค่การตั้งบริษัทนะคะ แต่เอกสารมองว่าเป็นเหมือนทักษะ เป็นความสามารถในการมองเห็นโอกาส สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ หรือแก้ปัญหาให้สังคม ให้ลูกค้าด้วยวิธีที่ดีกว่าเดิม มันคือจิตวิญญาณของการสร้างธุรกิจเลยก็ว่าได้ค่ะ
อ๋อ เป็นเหมือน mindset ด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าความสำเร็จหรือความล้มเหลวของธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับคนคนนี้แหละ ผู้ประกอบการนี่แหละค่ะ ที่น่าสนใจคือ เอกสารเขากลั่นกรองคุณสมบัติสำคัญสำคัญของผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ ออกมาเป็น เก้า อย่าง หรือที่เรียกว่า เก้า ซี
โอ้ ตั้งเก้าอย่างเลยนะครับ มีอะไรบ้างครับ ลองยกตัวอย่างเด่นๆ สักสองสามอย่างที่พอจะนึกภาพตามได้ง่าย ๆ หน่อยได้ไหมครับ อย่างเช่น ความคิดสร้างสรรค์หรือการใส่ใจลูกค้าอะไรแบบเนี้ย
เหมือนเป็น ดี เอ็น เอ ของผู้ประกอบการที่เก่งๆ เลยนะคะ อย่างแรก creativity ความคิดสร้างสรรค์ อันนี้ก็ตรงตัวเลย คือการคิดนอกกรอบ หาทางแก้ปัญหา หรือสร้างสินค้าสร้างบริการที่ไม่เหมือนใคร ให้มันแตกต่าง
ครับ
อีกอัน customer focus การมุ่งเน้นลูกค้า อันนี้สำคัญมาก ๆ ในยุคนี้เลย คือต้องเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้งจริง ๆ ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ ไม่ใช่แค่เราอยากขายอะไร แล้วก็พยายามสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้เขา
อันนี้จริงเลยครับ
แล้วก็ต้องมี confidence ความมั่นใจ กล้าตัดสินใจ กล้าเสี่ยง เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำ แม้ว่าคนอื่นอาจจะยังมองไม่เห็นหรือยังไม่เห็นด้วยก็ตาม
อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะช่วงแรก ๆ มันต้องเจอกับความไม่แน่นอนเยอะมากจริง
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ต้องมี commitment ความมุ่งมั่น ทุ่มเทสุดตัว เอกสารใช้คำว่า อาจจะต้องทำงานหนักกว่า แปด ชั่วโมงต่อวัน อาจจะไม่มีวันหยุดเลย โดยเฉพาะช่วงเริ่มก่อร่างสร้างตัว ต้องกัดไม่ปล่อยจริงๆ
ๆ ครับผม
อีกอันที่เชื่อมโยงกับเรื่องสภาพแวดล้อมที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยค่ะ คือ concern ความใส่ใจ คือต้องหูไว ตาไว คอยติดตามการเปลี่ยนแปลงรอบตัวตลอดเวลา ทั้งคู่แข่ง เทรนด์ใหม่ ๆ หรือพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป เพื่อให้เราปรับตัวได้ทัน
อือหือ
และที่ขาดไม่ได้เลยในโลกธุรกิจก็คือ connection เครือข่ายการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า ซัพพลายเออร์ พันธมิตร หรือแม้แต่ที่ปรึกษาเก่งๆ การมี connection ที่ดีเนี่ย มันช่วยเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ ๆ ได้เยอะมาก ๆ เลยค่ะ
ฟังดูครบเครื่องมาก ๆ เลยนะครับ ในเอกสารมียกตัวอย่างเคสจริง ๆ ด้วยใช่ไหมครับ อย่าง Beer House หรือ Diamond Grains เคสพวกนี้น่าจะทำให้เห็นภาพ เก้าซี ชัดขึ้นไปอีกนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ตัวอย่างช่วยเห็นภาพชัดมาก อย่าง Beer House ชานมไข่มุกโมจิเนี่ย ชัดเลยเรื่อง creativity การเอาโมจิมาใส่ในชานม ตอนนั้นคือใหม่มากเลย สร้างจุดเด่นได้ทันที
อ๋อ ใช่ใช่ผมจำได้
แล้วเขาก็ใช้connection ที่ดีมาก ๆ จากฐานแฟนคลับช่อง YouTube เดิมของเขา มาต่อยอดช่วยให้แบรนด์เป็นที่รู้จักเร็วมาก
อ๋อ ที่เขาทำช่องมาก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่เลย ส่วน Diamond Grains ที่ทำกราโนล่าก็สะท้อนเรื่อง concern คือเขามองเห็นเทรนด์สุขภาพที่กำลังมาแรงมาก ๆ แล้วก็ปรับไปสู่ Customer Focus แบบเต็มตัวเลย เอกสารเล่าว่าจากเดิมที่อาจจะคิดว่าฉันอยากทำกราโนล่าแบบนี้ ก็เปลี่ยนวิธีคิดเป็นลูกค้ากลุ่มสุขภาพเขาต้องการอะไรกันแน่ แล้วก็พัฒนาสินค้าให้ตอบโจทย์ตรงนั้นเลยทำให้ธุรกิจเขาโตเร็วมาก ๆ
โอ้โห พอเห็นตัวอย่างแล้วรู้สึกเลยว่า เก้าซี มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีจริง ๆ นะครับ แต่เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการเขาใช้กันจริง ๆ ในการขับเคลื่อนธุรกิจ แต่ฟังดูเหมือนการเป็นผู้ประกอบการนี่มีแต่ด้านดี ๆ หรือเปล่าครับ มันมันต้องมีข้อจำกัดหรือความท้าทายบ้างสิครับ ถ้าเทียบกับการเป็นพนักงานประจำ
แน่นอนค่ะ มีแน่นอน เอกสารเขาก็แจกแจงไว้ชัดเจนเลยนะคะ ข้อดีของการเป็นผู้ประกอบการที่เด่นๆ เลยก็คือความเป็นอิสระ ได้เป็นนายตัวเอง ตัดสินใจเองกำหนดทิศทางธุรกิจเอง
ครับ
ทำในสิ่งที่รัก ซึ่งอันนี้เป็นแรงผลักดันที่สำคัญมาก แล้วก็ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์แบบเต็มที่เลย
ฟังดูดีมากครับ แต่ข้อเสียล่ะครับ
แต่เหรียญอีกด้านก็คือ รายได้ไม่แน่นอนค่ะ โดยเฉพาะช่วงแรก ๆ อาจจะไม่มีเงินเดือนเลยก็ได้ ต้องเตรียมใจตรงนี้ ความเสี่ยงสูงมาก ทั้งเรื่องเงินลงทุน เวลา พลังงานที่ทุ่มลงไป ถ้าพลาดคือเจ็บหนักเลย อาจจะมีหนี้สินตามมาได้ แล้วก็เวลาส่วนตัวหายไปเลย โดยเฉพาะช่วงเริ่มต้นต้องพร้อมลุยตลอดเวลาจริง ๆ ค่ะ แทบไม่มีเวลาพักผ่อน
โห ฟังแล้วก็หนาวหนาวร้อนร้อนๆเหมือนกันนะ ถ้าเทียบกับพนักงานประจำที่ดูดูมั่นคงกว่าเยอะเลย
ใช่ค่ะ พนักงานประจำก็มีข้อดีของเขา คือรายได้มั่นคง รู้แน่ ๆ ว่าสิ้นเดือนได้เท่าไหร่ มีความแน่นอนตรงนี้ เวลาทำงานชัดเจน เลิกงานคือจบ มีวันหยุด มีสวัสดิการต่างๆ แล้วก็ความรับผิดชอบจำกัด แค่ในขอบเขตงานของเรา ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงทั้งบริษัท
ครับ
แต่ข้อจำกัดก็มีเหมือนกัน เช่น ก็อาจตกงานได้จากปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ เราไม่ใช่เจ้าของ การเติบโตก็อาจจะไปได้ถึงแค่ระดับหนึ่ง แล้วก็อาจจะขาดอิสระในการทำงานหรือแสดงความคิดสร้างสรรค์ได้ไม่เต็มที่เท่าเจ้าของกิจการ
อืม มันก็มีดีมีเสียต่างกันไปนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเอกสารยังพูดถึงทางเลือกที่น่าสนใจด้วยนะคะ คือการทำธุรกิจส่วนตัวควบคู่ไปกับงานประจำ หรือที่เดี๋ยวนี้เขาเรียกกันว่า side hustle นะคะ
อ๋อ อันนี้เห็นคนทำกันเยอะเลยครับ มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับ
ข้อดีก็คือเรายังมีรายได้ประจำค้ำอยู่ไงคะ มันช่วยลดความเสี่ยงทางการเงินได้เยอะเลย แล้วก็ได้ลองทำธุรกิจที่เราสนใจไปด้วย เป็นรายได้เสริมได้อีกทาง
ฟังดูดีนะ
แต่ข้อเสียก็ชัดเจนค่ะ คือเหนื่อยมาก ต้องแบ่งเวลาดีๆ เลย อาจจะกระทบทั้งงานหลักทั้งสุขภาพได้ง่าย ๆ แล้วธุรกิจมันก็จะโตช้ากว่าการที่เราทุ่มเททำมันเต็มตัวนะคะ
ครับผม
ประเด็นนี้มันลิงก์นำไปสู่คำถามที่น่าคิดสำหรับแต่ละคนเลยนะคะว่า เราให้น้ำหนักกับความมั่นคง กับความฝัน ความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน แล้วเราจะหาจุดสมดุลของตัวเองเจอได้ยังไง
เป็นคำถามที่ต้องกลับไปถามตัวเองจริง ๆ ครับ ทีนี้สำหรับคนที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เอาละฉันอยากลอง อยากจะเดินบนเส้นทางผู้ประกอบการดูบ้าง เอกสารเขาแนะนำการเตรียมตัวไว้ยังไงบ้างครับ ต้องเริ่มจากตรงไหนดี
เอกสารเขาให้แนวทางไว้เป็น step เลยค่ะ ซึ่งสำคัญมาก ถ้าอยากเริ่มต้นอย่างมีหลักการไม่ใช่แค่อาศัยดวงอย่างเดียว ข้อแรกเลย หนึ่ง. ประเมินตัวเอง self assessment อันนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ ต้องมองตัวเองให้ออกก่อนว่าเรามีจุดแข็ง จุดอ่อนอะไร ชอบอะไร ถนัดอะไร มีความพร้อมแค่ไหน ทั้งเรื่องเงิน เรื่องเวลา แล้วก็เรื่องใจที่พร้อมจะสู้หรือเปล่า
ครับ เริ่มที่ตัวเองก่อนเลย
ใช่ค่ะ สอง. หาไอเดียธุรกิจ Idea Generation ลองมองหาปัญหาที่เราอยากแก้ หรือโอกาสในตลาด อาจจะเริ่มจากสิ่งใกล้ตัว หรือความต้องการที่ยังไม่มีใครตอบสนองได้ดีพอ แล้วก็ลองศึกษาตลาดดูว่ามันเป็นไปได้ไหม สาม. เขียนแผนธุรกิจ business plan อันนี้คือพิมพ์เขียวสำคัญมาก ต้องคิดให้รอบคอบเลยว่าจะทำอะไร ขายใคร การตลาดจะเป็นยังไง การเงิน การจัดการจะทำยังไง แผนที่ดีจะช่วยให้เราเห็นภาพรวม ลดความเสี่ยง แล้วก็ใช้คุยกับนักลงทุนหรือธนาคารได้ด้วยค่ะ
แผนธุรกิจนี้สำคัญจริง ๆ นะครับ
สำคัญมากค่ะ สี่. หาแหล่งเงินทุน ต้องคิดว่าจะใช้เงินเก็บตัวเอง หรือจะขอยืมครอบครัว หรือจะกู้ธนาคาร หรือจะหานักลงทุนอย่าง วี ซี หรือ Angel Investors คำว่า วี ซี หรือ Venture Capital ก็คือกองทุนที่เขาลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพที่มีแววจะโตมากๆ แลกกับหุ้น ส่วน Angel Investors ก็คล้ายๆกัน แต่มักจะเป็นนักลงทุนรายบุคคลที่เข้ามาช่วยตั้งแต่ช่วงแรก ๆ เลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ
เราก็ต้องเลือกแหล่งทุนให้เหมาะกับแผนและขนาดธุรกิจของเรา แล้วก็ ห้า ลงมือทำ execution พอพร้อมแล้วก็ลุยเลยค่ะ จดทะเบียน ตั้งบริษัท หาคน เตรียมของ แล้วก็เริ่มทำตามแผนที่วางไว้ หัวใจสำคัญคือการวางแผนให้ดีในทุกขั้นตอนค่ะ มันเหมือนการติดกระดุมเม็ดแรก ถ้าเราติดถูกเม็ดต่อๆไปมันก็จะง่ายขึ้น
ครับผม
และข่าวดีก็คือ เอกสารเขาชี้ให้เห็นว่าในประเทศไทยเนี่ยมีหน่วยงานแล้วก็แหล่งข้อมูลสนับสนุนผู้ประกอบการเยอะมากเลยนะคะ ทั้งจากภาครัฐอย่างสสว หรือสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ที่เขาช่วย เอส เอ็ม อี โดยตรง หรือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็มีบริการเยอะแยะ มีศูนย์บ่มเพาะในมหาวิทยาลัยต่างๆ มีแหล่งเงินทุนเฉพาะทางอย่าง เอส เอ็ม อี Bank หรือโครงการสนับสนุนจากธนาคารพาณิชย์ต่างๆ รวมถึงมีเครือข่ายผู้ประกอบการหรือคอร์สฝึกอบรมต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ สิ่งเหล่านี้ช่วยลดช่องว่างให้คนเริ่มต้นได้เยอะเลย
โอ้ฟังดูครบวงจรเลยนะครับ ตั้งแต่เข้าใจว่าธุรกิจคืออะไร ตอบสนอง needs หรือ wants มีเป้าหมายอื่น ๆ นอกจากกำไรด้วย ต้องมีเครื่องมืออะไรบ้างก็คือ ซี เอ็ม ต้องเจอกับสภาพแวดล้อมแบบไหน ทั้งภายในภายนอก ใครคือคนขับเคลื่อนก็คือผู้ประกอบการที่ต้องมีคุณสมบัติ เก้า ซี ไปจนถึงเส้นทางข้อดีข้อเสีย และวิธีเตรียมตัว คือค่อนข้างครอบคลุมเลยนะครับ สิ่งที่ผมเอ่อจับใจความได้สำคัญสำคัญวันนี้ก็คือ ความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้มาจากแค่สูตรสำเร็จอย่าง ซี เอ็ม หรือแผนธุรกิจที่ดีเยี่ยมเท่านั้น แต่มันต้องผสมผสานกับตัวตนของผู้ประกอบการเองด้วย คือไอ้ เก้า ซี ที่ว่า โดยเฉพาะความมุ่งมั่น commitment ความคิดสร้างสรรค์ creativity แล้วก็ความกล้า confidence ที่จะลงมือทำท่ามกลางความไม่แน่นอน มันต้องมีทั้งศาสตร์และศิลป์ควบคู่กันไปเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เห็นด้วยมาก ๆ ในเอกสารเขามีแบบฝึกหัดให้ลองคิดเล่น ๆ ด้วยนะคะว่า ถ้ามีเงิน หนึ่ง ล้านบาท อยากทำธุรกิจอะไร ซึ่งอันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะทำให้เราเริ่มคิดเป็นรูปธรรมมากขึ้น แต่ถ้าจะให้การพูดคุยของเราวันนี้ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่อาจจะลึกไปกว่านั้นอีกนิดนึง บางทีคำถามสำคัญอาจจะไม่ใช่แค่ว่า อยากทำอะไรด้วยเงินเท่าไหร่
ครับ
แต่อาจจะเป็นคำถามที่ว่า มีปัญหาอะไรที่เราเห็นแล้วทนไม่ได้ อยากลุกขึ้นมาแก้ไขมันจริง ๆ จังๆ หรือมีคุณค่าอะไรที่เราอยากจะสร้างและส่งมอบให้กับคนอื่นอย่างแท้จริง การเริ่มต้นจาก why ที่แข็งแรงแบบนั้น จากความเข้าใจปัญหาหรือความต้องการอย่างลึกซึ้งจริง ๆ เนี่ย อาจจะเป็นจุดสตาร์ทที่ทรงพลัง แล้วก็มีความหมายที่สุดก็ได้นะคะ ไม่ว่าตอนนั้นเราจะมีเงินทุนในมือเท่าไหร่ก็ตาม
โห เป็นมุมมองปิดท้ายที่กระตุ้นความคิดมากเลยครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่มาร่วมเจาะลึกเรื่องนี้กันในวันนี้ ก็หวังว่าการพูดคุยของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์แล้วก็อาจจะช่วยจุดประกายไอเดียใหม่ ๆ ให้กับทุกท่านที่ฟังอยู่ ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ